ครับ ก็สวัสดียามค่ำคืนวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิม คิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะ คิดถึงก็ตะโกนดังๆ ลุกตื่นขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้ก็ตี 4 เข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็มากับรถด่วนขบวนที่ 86 นะ นครศรี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ฉันก็จะให้แกดูมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับฉันในช่วงค่ำช่วงคืน เป็นเพื่อนกันแก้ง่วงเหงาหาวนอนนะ ตอนนี้เราก็ผ่านสถานีโพธารามแล้ว สถานีโพธาราม สาวสวยโพธารามอยู่ไหม ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย กรี๊ดหน่อย กรี๊ดหน่อย <laughs> นะครับผมนะ ก็ทักทายพอให้เกิดความกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะ ให้มีพลังต่อสู้ต่อไปนะครับผมนะ ถ้าได้เห็นสาวสวยโพธารามสักนิดหนึ่งนะ ฉันก็จะเกิดมีกำลังจิตกำลังใจ ฮอร์โมนมันก็จะไหลพลักพลักพลัก ที่จะพร้อมที่จะทำงานขับรถไฟต่อไปข้างหน้าได้อีกนะครับผมนะ เมื่อผ่านสถานีโพธารามแล้วต่อไปก็ผ่านสถานีนู่นสถานี จนไปถึงสถานีบ้านโป่ง สถานีบ้านโป่งนี่ขบวนรถของเราก็จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับผมนะ สำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านโป่งก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับผมนะ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนแล้วท่านค่อยลงไปนะครับผม แล้วสำหรับท่านที่จะไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 นะ ก็เตรียมสิ่งของให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมขึ้นเลย ญาติพี่น้องไม่ต้องเดินขึ้นมาส่งในขบวนรถเนาะ ไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องแบบหวังดี ไม่ต้องแบบกลัวอย่างงู้นอย่างกลัวอย่างนี้ ไม่ต้องนะ เดี๋ยวแกลงไม่ทันนะ เรียบร้อยเลย ยิ่งชานสูงๆ อย่างนี้ด้วยนะ เรียบร้อย นะ ก็จากที่ฉันเคยลงคลิปหน้าก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าเมื่อถึงสถานีต่างๆ แล้วฉันก็จะลงมาทำนู่นทำนี่นะ เป่าเมาส์ออร์แกนมั่ง ร้องเพลงมั่ง อะไรบ้าง ออกกำลังกายมั่งนะครับผมนะ ก็เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนเมื่อวานเนี้ยนะ เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เปิดทางคู่นะครับผมนะ อีก 72 กิโลเมตรจากนครปฐมไปนะ มันก็ทำให้เกิดเวลาของเรามันเหลือนะ พอจอดปุ๊บเนี่ยมันก็มีเวลาออก เขาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาที่ขบวน ได้เวลาที่ขบวนรถจะออกอ่ะ มันก็มีเวลาอยู่นะ ฉันก็เลยทำนู่นทำนี่นะ เขาเพิ่งเปิดเดิน เปิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนา วันนี้วันที่ 5 นะ ก็คือเปิดเมื่อประมาณ 11 โมงของเมื่อวันที่ 4 ก็เนี่ย เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เราก็เท่ากับว่าเราวิ่งสบายอกสบายใจเลย เนื่องจากว่าเขาเปิดทางแล้วอะเนาะ เปิดทางคู่แล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ต้องเปลี่ยนเวลานะ เขาก็ต้องมาเปลี่ยนเวลาให้มันเหมาะสม ให้มันเหมาะสมเหมาะควรเขานะครับผม นี่เราก็ออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้ว สาวงามบ้านโป่งนะสาวสวยโพธารามสาวงามบ้านโป่งเป็นยังไงนะยังไม่ตื่นกันเลยนะคนสวยส่วนมากเขาตื่นกันสายก็ตามอกตามใจเขาเลยนะอยากได้เขามาเป็นมงเป็นเมียเป็นคู่เป็นคองเงี้ยคุณก็ต้องตามอกตามใจเขาก็อยากจะตื่นตอนไหนมันก็เรื่องของเขาตอนนี้ก็จะผ่านสถานีชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะข้าวแกงกระทงกระถึงก็ยังไม่ตื่นกันเลยมั่งนี่มันก็จะตี 4ตี 5แล้วขายกันหรือยังแล้วขายกันหรือยังนะมาที่นี่ก็ต้องกินเขาเรียกข้าวกระทุงข้าวกระทุงก็มีข้าวกระทุงนะมีแกงมีข้าวมีอะไรอ่ะ พะโล้นะครับผมนะพะโล้นะครับผมนะนี่ก็คือมุมมองนะครับก็เป็นการบันทึกไว้ว่าเมื่อเขาเปิดเดินทางคู่นะตาทัศน์ก็ได้มาวิ่งเมื่อวันที่5นะ5มิถุนายนกับรถด่วนขบวนที่86จากสถานีนคร ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะตาทัศน์ เอาโมดิ <laughs> นะเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะก็โม้นะครับโม้ไปเรื่อยนะเพื่อให้เกิดความสบายอกสบายใจเกิดการไม่ง่วงเหงาหาวนอนตอนนี้เราก็เข้าสู่สถานีนครปฐมแล้วนครปฐมนี่ก็จอดรับส่งผู้โดยสารอีกเช่นเดิมนครปฐมก็ไปทางขวานะก็มองไปทางขวาถ้ามองก็จะเห็นพระองค์พระปฐมเจดีย์แต่ถ้าแกไม่เห็นแกก็หลับตาแล้วก็จินตนาการเอาจินตนาการเอาว่าองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ทางขวานะโอ้องค์ใหญ่มากเลยองค์ปฐมเจดีย์ใหญ่มากมาแล้วก็มีแสงสีเหลืองอลามแกก็ ไหว้เลยนะพนมมือไหว้เลยตั้งนะโมสามจบเลยนะตั้งนะโมสามจบสาธุไปเลยนะครับภาวนาอะไรก็มันก็เรื่องของแกนะครับผมนะตอนนี้เราก็เคลื่อนเข้ามาแล้วผ่านกั้นตะไคร้นะผ่านกั้นตะไคร้พระงามพระงามนี่เดี๋ยวเขาก็ต้องมีป้ายจำกัดความเร็วนี่เป็นทางใหม่เลยนะครับทางใหม่เอี่ยม เอี่ยมอ่องเลยนะครับผมนะเดี๋ยวนี้เราก็เข้าสู่สถานีนครปฐมแล้วผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงจากสถานีนครปฐมก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยเช่นเดิมนะรอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะให้พูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวจะตีเอานะฉันจะตีเอานะทำมาดื้อดื้อดื้ออ่ะนะตอนนี้ก็เคลื่อนเข้ามาแล้วสู่นครปฐม นะแล้วก็ผู้โดยสารที่จะขึ้นก็ติดเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็รอให้รถหยุดนิ่งแล้วญาติพี่น้องก็อยากขึ้นไปส่งข้างในข้างบนข้างบนเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อถึงสถานีนครปฐมเนี่ยเราก็รอเวลาออกเช่นเดิมนะที่ฉันถ่ายคลิปคราวที่ก่อนว่าที่ออกมายืนออก relax relax นะครับผมเพราะว่ามันก็เขายังไม่ได้เปลี่ยนเวลาเนาะเดี๋ยวเขาก็ต้องเปลี่ยนเวลาให้มันสอดคล้องกับทางที่เขาเปิดนะนี่ทางที่เขาเปิดมาเนี่ยก็เป็นทางคู่นะทางคู่ในทางสายใต้ตอนนี้ก็ยาวไปถึงชุมพรเลยนู่นแหละนะยาวไปถึงชุมพรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำก็คือสัญญาณนะพวกสัญญาณไฟสีต่างๆตอนนี้ก็เราก็จะคล้องหงคล้องห่วง